สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะคะ ดูดวงประจำเดือนเมษายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้กับ channel เทียนมงคลจักรวาล นะคะ แล้วทุก การติดตามคุณจะได้นำไปวางแผนในชีวิตนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะในเดือนในดวงชะตาของท่านที่เกิดในชาวราศีพฤษภนะ ในเรื่องการทำงานของคุณเนี่ย คุณออกจะแนวชิลๆง่ายๆ แล้วไม่ค่อยจะคิดลึกซึ้งนะะตรงนี้คือการประมาทเนาะถ้าเกิดพูดกันตรงๆนะ มองโลกสวยแหละ เดือนนี้จะมองโลกสวยมาก เพราะคุณกำลังจะทำงานใหญ่ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการ contact ร่วมกัน การทำงานร่วมกันเป็นทีม การทำอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนระมัดระวังใจนิดหนึ่ง แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องคำพูดการเจรจากันนะ คุยกันให้จบเคลียร์กันด้วยเอกสาร และจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันที่หลัง เพราะดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ และรวมไปถึงการเดินทางที่เป็นหมู่คณะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ ระมัดระวังให้ดี เราก็แก้เคล็ดก่อนได้เนาะ ถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็ให้ไป ซ่อมรถเนาะ หรือว่าบางคนมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรประมาณนี้ก็เป็นการแก้เคล็ดก่อน ยังไงก็จะเดินทางไกลก็ระมัดระวังนิดนึงสำหรับในชาวราศีพฤษภนะคะ และในดวงของท่านสิ่งที่คุณกำลังวางแผนจะทำกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จะบอกเลยว่างานนี้จะสร้างชื่อเสียงมาให้นะคะ จะมีชื่อเสียงมีความสุขค่อนข้างโอเค แต่อย่ามองโลกสวยนิดนึง เพราะว่า สุดท้ายเนี่ยงานมันจะมีอะไรที่ติดติดขัดขัดกัน คืองานอะโอเคไปได้ด้วยดี แต่ระวังเรื่องคนจะทะเลาะกันนะคะ ส่วนในเรื่องการเงิน โอเค คุณจะได้เงินแบบง่ายๆ เงินแบบคนช่วยเหลือ เงินฟุกๆนะคะ ค้าขายอะไรก็โอเค แล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับร้านนวด ร้านอาหาร ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเบาๆ หรือว่าในการที่ entertain ร้านกาแฟอะไรพวกนี้เหมาะสมอย่างยิ่ง แต่คุณจะต้องเจาะในกลุ่มเป้าหมายของคุณให้ขาดประมาณนี้นะคะ อ่าพนาไพ่บอกประมาณนี้ ส่วนในเรื่องทิศทางของความรัก ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวัง มีปัญหาในเรื่องงานกันอะคือคือคุณนะทำงานเยอะนะคะพฤษภทำงานเยอะทีเนี้ยเอาอารมณ์ไปใส่กับคนที่บ้าน สามารถที่จะทะเลาะกันได้นะ เพราะคุณหงุดหงิดกับเรื่องงานเรื่องเงินของคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากนะคะ ก็คุยกันได้ด้วยดี และส่วนที่เป็นคนโสดนะคะ เจอเที่ยวนี้ก็นัดออกเดทกันเลยนะคะ แล้วก็คุยกันแบบว่าเหมือนมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นคู่ของคุณอาจจะมาในรูปแบบของคุยงานเจอกันอะไรอย่างเงี้ยปิ๊งกันได้นะคะ แล้วก็จะมีปัญหาให้เราตื่นเต้นแก้ปัญหาตลอดเลยนะคะ แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้โดยสรุปนะคะ เรื่องสุขภาพอ่ะฝากเรื่องสุขภาพนิดนึง เดินทางมากๆนะคะให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับระบบ กระเพาะปัสสาวะนะคะปวดขาแล้วก็การข้อเท้าพลิกแพลงหกล้มประมาณนี้นะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับหลอดเลือดสำหรับสุขภาพนะคะสำหรับคนในชาวราศีพฤษภก็เกณฑ์ชะตาประมาณนี้งานของคุณ กำลังจะประสบความสำเร็จแต่ให้ระมัดระวังเรื่องการบริหารคนและการทะเลาะคนเท่านี้เองนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง ไว้บ้างก็ดีนะคะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเลยทีเดียวนะมันก็มีในช่วง เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจจะแนะนำว่าเช็คดวงส่วนตัวอะไรที่ต้องระวังเราจะได้ไม่พลาดดีกว่านะคะแล้วก็ในเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญอาจารย์แนะนำว่าบริจาคเลือดนะคะแล้วก็นำน้ำน้ำหัวน้ำหวานน้ำน้ำหวานเนี่ยถวายพระแม่กาลีได้นะคะเป็นการเหมือนกับการสะเดาะเคราะห์แทนนะคะหรือไม่ก็บริจาคเงินซื้อเลือดได้ช่วยได้นะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็บริจาคเกี่ยวกับแสงสว่างโซลาร์เซลล์นะคะหรือที่สำคัญที่สุดในการจุดเทียนเสริมดวงชะตาเดือนละหนึ่งครั้งกับอาจารย์เจนนะคะพิธีกรรมเหนือดวงนะคะสวัสดีค่ะ